ดีขนาดไหน เนี่ย ผมว่าแค่กล่องนี้ก็สวยหรูแล้วนะครับ อืม โอ้ มาแบบฮารุฮาราเลย นี่นะ ข้างในได้เป็นคู่มือ ในการรับประกัน มาแบบสวยเลย ตัวนี้เป็น Type C ตัวนี้เป็นใช้กับ iPhone นะครับ ตัว ผลิตภัณฑ์สวยมาก เนี่ยใหม่อ่ะ ตัวชาร์จเป็น Type C ครับ แกะยาก แกะยากหน่อยนึง ตัวนี้ น่าจะเป็น สายชาร์จกับ ตัว กันฝุ่น เข้าใหม่ น่ารักเลย สีสวยด้วย ชอบนะ ให้มาสองตัว สายชาร์จ Type C นะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จดู ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าให้นะครับ เขาบอกว่าเสียงดีมาก คุ้มกับตังค์ที่เสียไปด้วย TNW หูฟัง A สองหนึ่ง กันเสียงรบกวน ได้สามระดับ สวยดีครับ นี่นะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะครับผม